สวัสดีครับ จากบริษัท GP Motor Sport Phuket นะครับ วันนี้ลูกค้ามาติดตั้งรถ R15 นะครับผมสวัสดีครับผม เป็นไงบ้างครับโอ้ย <laughs> เป็นไงนะครับ
เอ่อรู้สึกดีครับ
โอเคไหมครับ
โอเคครับ
เก็บงานอะไรโอเคนะครับผม
โอเคครับผม
แล้วใส่สัญญาณแล้วเป็นไงครับ
ดีครับ
คิดว่ามั่นใจนะครับผม
มั่นใจครับ
โอเคครับผม เดี๋ยวผมลอง test สัญญาณดูนะครับโอเค
ครับผม
อันนี้จะเป็นติดเป็นตัว two way นะครับ เป็นตัวรีโมทสองตัวนะครับ เดี๋ยวลอง test ดูนะครับ อ่า อันนี้กด เดี๋ยวผมตั้งระดับเซนเซอร์ก่อนนะครับผม โอเค เปิดสัญญาณนะครับ อันนี้สมมุติว่าไปโดนรถมีใครมาเล่นรถนะครับผม ครั้งแรกร้องเตือนก่อนสี่ครั้งนะครับ ที่รีโมทก็จะมีสัญญาณทุบรถนะครับ อ่า ถ้าไปโดนต่อเนื่องนะครับ ระดับสอง อันนี้จะร้องประมาณ ยี่สิบสี่ วิแล้วก็จะดับไปเองนะครับผม เราสามารถกดปุ่มแรกนะครับ เพื่อจะปิดปิดเสียงนะครับ แต่ว่าสัญญาณยังทำงานต่อนะครับ อันนี้ไปโดนต่อก็คือยังดังอยู่นะครับผม อ่า แล้วกดปุ่มหนึ่งให้มันเงียบนะครับ แต่ว่าสัญญาณยังทำงานต่อนะครับผม เอ่อ เปิดเป็นโหมดเงียบนะครับ กดอีกทีหนึ่ง อ่า อันนี้ที่หน้าจอจะเป็นรูปปิดเสียงนะครับผม โดนรถปั๊บ อันนี้จะมีแต่ไฟกระพริบอย่างเดียวนะครับ เสียงนี่จะเป็นเสียงที่รีโมท แล้วก็เป็นการเตือนที่รีโมทอย่างเดียวนะครับผม ระดับสองก็เหมือนกันนะครับ อ่า สังเกตนะครับ ที่ตัวรถจะเป็นไฟกระพริบนะครับผม เดี๋ยวลองเปิดสัญญาณโหมด เอ่อ โหมดเงียบนะครับ เอาใหม่ โหมดเงียบนะครับ อ่า โดนรถ นี่คือโหมดเงียบนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ เราลองแทงกุญแจดูนะครับผม แทงกุญแจ สัญญาณดังทันทีนะครับผม อ่า แล้วที่รีโมทก็จะโชว์นะครับผม ลองสตาร์ทรถดูนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ จนกว่าเราจะปิดสัญญาณนะครับ อ่า ปิดสัญญาณปั๊บ สตาร์ทรถได้ปกตินะครับผม ตรงนี้จะเป็นจอเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ แสดงสถานะนะครับผม ตัวนี้สตาร์ทด้วยรีโมทได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ ดึงกุญแจออก เรากดสองปุ่มนะครับ อ่า ดับเครื่องก็ดับเครื่องด้วยรีโมทนะครับ ตั้งระดับเซ็นเซอร์ตัวนี้ตั้งได้ห้าระดับนะครับผม ว่าจะให้โดนรถเบาโดนรถหนักนะครับ กดปุ่มแรกค้างนะครับ อ่า จนไฟขึ้นนะครับ โอเค เรากดปุ่มสามเพื่อตั้งนะครับผม หนึ่งทีคือระดับหนึ่ง สองทีคือระดับสองนะครับ สามทีระดับสาม สี่ทีก็คือระดับสี่นะครับ ผมตั้งระดับสี่นะครับ อ่า อันนี้คือเราตั้งระดับสี่แล้วนะครับ ตั้งได้ห้าระดับนะครับผม โอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อได้บริษัท GP Motor Sport Phuket นะครับ ขอบคุณนะครับ ครับผม